อยากจะบอกกับทุกท่านนะครับ เดิมทีเราตั้งใจจะใช้ นักเวทีปราศรัยนั่งข้างล่างเนาะเราเตรียมเก้าอี้มาแล้วอยากให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนได้นั่งเนาะแต่กติกากกตทำให้เราจำเป็นต้องเซฟก่อนนะครับเขาบอกว่าหากจะ จัดเวทีปราศรัยต้องแจ้งเป็นเอกสารนะครับซึ่งมันหมดเวลาแจ้งก่อนล่วงหน้าแล้วช่วงนี้การปราศรัยของพรรคก้าวไกลเนาะ ทั้งหมดทุกจังหวัดนะครับจะใช้วิธีปราศรัยโดยผ่านนะครับบนรถนะครับบนรถ บนรถแห่นะครับแล้วก็วันที่สิบนะครับประชาสัมพันธ์ไปเลยเนาะล่วงหน้าสิบพฤษภานี้นะครับจะมีปราศัยใหญ่ที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับที่โรงเรียนประชานุเคราะห์นะครับก็จะเป็น รถเทรลเลอร์ของพรรคก้าวไกลเนาะมาแวะตั้งแต่ทางภาคเหนือมาเลยนะครับแวะที่กำแพงเพชรพิจิตรแล้วมาที่นครสวรรค์วันที่สิบพฤษภาสี่วันก่อนการเลือกตั้งนะครับ สี่วันก่อนการเลือกตั้งวันนั้น ก็จะมีเลขาธิการพรรคของเราคุณต๋อมชัยธวัฒน์ตุลาธนมาพบพ่อแม่พี่น้องประชาชนคุณช่อพนิกาวานิชมาสื่อสารกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนแล้วก็คุณเพชรกรุณพลและแกนนำพรรคอีกหลายคนนะครับหลายคนบอกโหหัวหน้าพิธาไม่มาหรอไม่มานครสวรรค์เลยหรอมาครับจริงๆมาแล้ววันเอ่อเดือนมกราคมมางานตรุษจีนของเรามาปราศัยตรงนี้เนาะต้องให้คิวหัวหน้าพรรคหน่อยตอนนี้คิวหัวหน้าพรรคแน่นมากนะครับหัวหน้าพรรคไปทำคะแนนให้เราอยู่พวกเรารู้ไหม หัวหน้าพรรคไปทำอะไรรู้ไหมไปดีเบต ชนะทุกเวที นะครับหากก้าวไกลดีเบตชนะทุกเวทีผมพูดไปหน่อยไม่รู้ว่าท่านใดมาบ้างยกมือหน่อยเนาะท่านใดมางานดีเบตของนครสวรรค์ด้วยจัดโดย Nation Channel นะครับวันที่ยี่สิบสองที่ผ่านมาท่านใดมาบ้างโอเคยกมือให้ผมหน่อยเป็นกำลังใจหน่อยขอบคุณมากวันนี้ก็คึกคักมากเลยเนาะ วันนั้น มีหลายพรรคการเมืองเนาะนะครับมาสื่อสารนะครับเป็นนโยเป็นการดีเบตนะครับเป็นการดีเบตจัดโดย Nation ที วี ครั้งนั้นเป็นครั้งที่สี่นะครับเขาย้ายจากเชียงใหม่นะครับเพราะว่าปัญหามลพิษ พี เอ็ม สองจุดห้า วันนั้นพรรคก้าวไกลนะครับ มี ปราศัยวันเดียวกันที่สามย่านมิตรทาวน์แกนนำเลยไม่ได้มาแต่ส่งตัวท็อปมาให้เราเลยที่เป็นสส ที่ปักหมุดสสเขตหนึ่ง ของพิษณุโลกนะครับก็คือสสอ๋องหมออ๋องสสปฏิพัฒน์สันติพาดานะครับวันนั้นต้องบอกจริงๆชนะทุกดีเบตชนะใจแล้วกันเนาะ เราไม่น่าเราไม่มี เค พี ไอ ไปบอกว่าชนะแบบไหนเนาะแต่เสียงกระหึ่มในใจผู้คนกระดิ่งในใจที่อยากจะเลือกพรรคก้าวไกลนะครับสายลมแห่งการเปลี่ยนแปลงพัดมาแล้วผมสัมผัสได้ นะครับวันนี้ยิ่งสัมผัสได้มากกว่าคุณธนาธรขึ้นรถแห่ทั้งวันเลยตอนเช้าตอนเช้าไปพบปะพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่ชุมแสงนะครับสายมาหน่อยไปที่อำเภอก้าวเลี้ยวพบปะพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่นั่นแผนเดิมทีก้าวเลี้ยวกับพยุหะนะครับเราตั้งใจจะขึ้นรถแห่ทักทายแต่อดไม่ได้ครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนมารออุ่นหนาฝาคั่งแบบนี้ร้อนก็ร้อนนะครับหัวหน้าพรรคอดีตหัวหน้าพรรคผมฟ้ารักพ่อผิวยิ่งเข้มนิดหน่อยตอนนี้เข้มมากขึ้นทุกคนคงจะเห็นเขาโอเคครับจากนี้ไปนะครับเดี๋ยวเราจะมีแนะนำผู้สมัครสสสักพักคุณธนาธรจะแอบเดินมาหลังพวกท่านนะครับมาดูว่าหนังสือของเขาขายได้ไหมหนังสือคุณธนาธรมาขายอยู่ตรงนี้นะเตรียมตัวมาได้นะครับอยากจะมีลายเซ็นของคุณเอกธนาธรพบปะที่ด้านนี้ครั้งนี้เราจะใช้เวทีตรงนี้นะครับยืนอยู่ตรงนี้แนะนำผู้สมัครสสของเราทั้งหกคนหกเขตเดี๋ยวผมขออนุญาตเริ่มจากเขตเลือกตั้งที่หกก่อนนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเริ่มจากเขตเลือกตั้งที่หกก่อนรองหมูเนาะรองหมูเมื่อสักครู่ขึ้นมาแล้วนะครับพร้อมเนาะโอเคโอเคครับโอเคได้เดี๋ยวอาจจะรอคุณหัวหน้าพรรคก่อนเนาะได้ได้เดี๋ยวมาสื่อสารกับผมเรื่องกำหนดการนะถ้าจะมีการปรับเปลี่ยนได้ใช่ไหมโอเคโอเคแล้วพวกเราไม่แนะนำตัวกันเลยเหรอโอเคเอาได้โอเคได้ได้พอดีไอเดียของคุณธนาธรครับอยากให้พบปะผู้สมัครสสพร้อมกันมีเขายืนอยู่บน background ตรงนี้เนาะผู้เป็นผู้ช่วยหาเสียงผมนะคุณธนาธรตอนนี้เป็นผู้ช่วยหาเสียงสสนะเป็นอดีตหัวหน้าของผมอดีตหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่อดีตเป็นประธานมาแล้วโอเคมาแล้วพบปะพ่อแม่พี่น้องประชาชนตาลุกวาวเลยอ่ะพี่กิติรันนะโอ้ไม่ยังคุณเอกยังไม่มาเลยนะครับมาถ่ายรูปกับพวกเขาได้นะครับมาพบกับคุณธนาธรได้โอเคครับให้สัญญาณด้วยเนาะผมทักทายทุกท่านผมเล่านิดนึงแล้วกันเนาะเมาส์นิดนึงเมาส์นิดนึงนะครับตั้งแต่เราลงพื้นที่ผมเปิดตัวในฐานะผู้สมัครว่าที่ผู้สมัครสสพรรคก้าวไกลนะครับผมกิติรันนะครับกับเพื่อนๆของผมทั้งหกคนเปิดตัวผู้สมัครสสพรรคก้าวไกลนครสวรรค์ทั้งหกคนหกเขตเรียบร้อยแล้วนะครับตั้งแต่เอ่อเป็นในฐานะว่าที่ผู้สมัครเนาะกติกาของพรรคก้าวไกลครั้งนี้คุณธนาธรพูดหลายครั้งว่าพรรคก้าวไกลมีความพร้อมมากกว่าพรรคอนาคตใหม่มากมีความพร้อมมากกว่าอนาคตใหม่มากทั้งเวลาการเตรียมตัวเตรียมตัวนะครับตอนนั้นเรามีเวลาไม่นานนะครับไม่ถึงปีนะครับหกเดือนก็มีการเลือกตั้งแล้ว และและตอนนั้น พรรคอนาคตใหม่ต้องส่งลงทุกเขตนะครับการ คัดสรรอาจจะไม่เข้มข้นเท่านี้ตอนนี้เรามีเวลามากโดยเฉพาะการคัดสรรผู้สมัครสสนะครับเรามีการสมัครผู้สมัครสสตั้งแต่เกือบสองปีที่แล้วนะครับผ่านการสัมภาษณ์อย่างเข้มข้นผ่านการส่งข้อเขียนประวัติอย่างเข้มข้น สัมภาษณ์โดยสองสามรอบนะครับแล้วก็ให้โอกาสลงพื้นที่ทำงานหลายคนไม่ได้ไปต่อกับเรานะครับหลายคนอาจจะถูกเปลี่ยนตัวเพราะว่าเรื่องทัศนคติฉะนั้นจะยืนยันกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับว่า พรรคก้าวไกลมีความพร้อมมากกว่า พรรคอนาคตใหม่ หลายเท่านะครับแล้วก็ ในเรื่องของนโยบายนะครับที่คัดกลั่นมาอย่างดีพวกเรามีทั้งหมดสามร้อยนโยบายนะครับ สามร้อยนโยบายแบ่งเป็นเก้าหมวด ต้องก้าวไกลต้องเก้าหมวดนะครับย่อเหลือสามนะครับสื่อสารกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนระหว่างคุณรอคุณธนาธรกำลังจอดรถ สื่อสารเป็นนโยบายย่อเหลือสามข้อนะครับ เรื่องแรกครับเรื่องการเมืองดีปากท้องดีมีอนาคตนะครับ ปากเรื่องแรกก็คือการเมืองดีการเมืองดีของพรรคก้าวไกลนะครับการเมืองดีของพรรคก้าวไกลก็คือต้องเอาทหารออกจากการเมืองให้ได้จัดทำรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับนะครับยกเลิกสวสวไม่ควรจะมีสิทธิ์มาเลือกนายกรัฐมนตรีแบบนี้ นะครับแก้กฎหมาย
พี่ป๊อปมันต้องให้สัญญาเลยนะอยู่ข้างหน้าจะส่งสัญญาณมาแค่นี้เป็นไลฟ์
แก้กฎหมายที่ไม่เป็นคุณกับประชาชนนะครับไม่ว่าจะเป็นกฎหมายที่ฟ้องปิดปากประชาชน มาตราหนึ่งหนึ่งหกมาตราหนึ่งหนึ่งสองพรบการชุมนุมเรามีคนที่ติดคุกทั้งทั้งที่ยังไม่ได้รับการพิพากษานะครับพร้อมแล้วนะครับ โอเค พร้อมนะครับให้สัญญาณยกมือด้วยนะครับผมพูดต่อนะการเมืองดีปากท้องดีในมุมมองของพรรคก้าวไกลนะครับ ปากท้องดีก็คือหลายคนบอกว่าก้าวไกลไม่ได้พูดถึงนโยบายเศรษฐกิจเลยเราพูดนะครับเราสื่อสารครั้งนี้อย่างเข้มข้นด้วย พรรคก้าวไกลมองว่าปากท้องดีในมุมมองของพรรคก้าวไกลก็คือสร้างรัฐสวัสดิการครับเอาเงินที่มีอยู่อย่างจำกัดมาดูแลคนอ่อนแอก่อนนะครับ งบประมาณแผ่นดินไทยเราสามล้านล้านเนาะ พรรคก้าวไกลคิดมาอย่างดีนะครับใช้งบประมาณประมาณ หกแสนห้าหมื่น ล้านจะสร้างรัฐสวัสดิการแบบเบื้องต้นได้นะครับสร้างรัฐสวัสดิการในมุมมองนี้ดูแลตั้งแต่แรกเกิด จนเชิงตะกอนเหมือนคำพูดเหมือนคำเขียนของอาจารย์ป่วยอึ้งภากรเนาะ แรกเกิดเพิ่มเบี้ย ให้เงินเด็กแรกเกิด สามพัน บาทนะครับเพราะว่าเด็กเกิดน้อยแล้วตอนนี้เรากำลังก้าวสู่สังคมผู้สูงวัยเด็กเล็กศูนย์ถึงหกปี หนึ่งพันสองร้อย บาทเพื่อลดภาระผู้ปกครอง เจ็ดถึงยี่สิบสอง ปีให้เงินสนับสนุนการศึกษานะครับเพราะว่าการศึกษาที่บอกว่าฟรีนะไม่มีจริง นะครับต้องซื้อชุดลูกเสือต้องซื้อชุดเลขเราดีมีค่าใช้จ่ายมากมายในการเรียน ถัดมานะครับวันในวัยอย่างผมคนอย่างท่านวัยอย่างท่านที่ทำงานอยู่เนาะ คนวัยแรงงานคนทำงานแรงงาน พรรคก้าวไกลเสนอให้เพิ่มค่าแรงขั้นต่ำครับจากสามร้อยเป็นสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ เพราะว่าหากคิดตามอัตราเงินเฟ้อการเติบโตทางเศรษฐกิจที่เราไม่ได้เพิ่มเงินนะครับเกือบสิบปีแล้วตัวเลขน่าจะประมาณสี่ร้อยสี่สิบบาททุกวันนี้นะครับพรรคก้าวไกลจึงเสนอให้เพิ่มเป็นสี่ร้อยห้าสิบบาทและเพิ่มขึ้นทุกปีตามตามการเติบโตทางเศรษฐกิจ ตามการเติบโตทางเศรษฐกิจตามอัตราเงินเฟ้อ ถัดมาท้ายสุดที่สำคัญมากเราจะใช้ประมาณเงินประมาณ สี่แสนสองหมื่น ล้านบาทที่จะดูแลพ่อแก่แม่เฒ่าปัจจุบันเราดูแลพ่อแก่แม่เฒ่าของเรานะครับด้วยเงินเพียงหกร้อยบาทต่อเดือนหารสามสิบวันเท่าไหร่ครับหารสามสิบวัน ยี่สิบบาท หารสามมื้อได้ไข่ต้มหนึ่งฟองนะครับตอนนี้เราดูแลพ่อแก่แม่เฒ่า เราแบบนี้พรรคก้าวไกลจึงเสนอเรื่องปากท้องดีสร้างรัฐสวัสดิการที่เกิดขึ้นให้ได้ ดูแลคนที่อ่อนแอก่อนเอาเงินที่มีจำกัดมาดูแลคนอ่อนแอก่อนหลายคนบอกคุณจะเอาเงินจากไหนมา หกแสนห้าหมื่น ล้านพรรคก้าวไกลบอกว่าขอเป็นขั้นบันไดนะครับภายในสี่ปีรัฐบาลก้าวไกลจะทำให้สำเร็จให้ได้เราจำเป็นต้องเพิ่มภาษีนะครับแต่ภาษีไม่กระทบกับคนเล็กคนน้อย เอส เอ็ม อี แบบเรานะครับภาษีที่จะเก็บได้เต็มเป็นเป็นน้ำเป็นเนื้อหน่อยก็คือภาษีที่ดินรวมแปลง ได้ประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านบาทนะครับตอนนี้นะครับตอนนี้หากคุณมีที่ดินหนึ่งไร่กับหนึ่งไร่ของที่ดินเจ้าสัวคุณจะจ่ายภาษีเท่ากันทั้งทั้งที่เจ้าสัวมีที่ดินเป็นแสนเป็นล้านไร่นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่พรรคก้าวไกลจะทำไม่มีนายทุนคนไหนนะครับที่จะทำเรื่องนี้ไม่มี พรรคการเมืองพรรคไหนนะครับที่จะเสนอเรื่องนี้เพราะกระทบกับคนที่ให้ทุนเขามาหาเสียงเพราะกระทบกับนายทุนที่อุดหนุนพวกเขาพรรคก้าวไกลจึงเสนอนะครับจึงไม่รับเงินของกลุ่มทุนรับเงินจากพ่อแม่พี่น้องประชาชนผ่านการบริจาคในแพลตฟอร์มออนไลน์อย่าง Election หกหก นะครับรับเงินจากพ่อแม่พี่น้องประชาชนผ่านการสนับสนุนทางด้านภาษีตอนนี้เราได้เป็นอันดับหนึ่งนะครับคนที่สนับสนุนภาษีมาผ่านพรรคก้าวไกลเป็นอันดับ หนึ่งนะครับสามปีติดต่อกันแล้วนะครับผมพูดไปแล้วนะครับเรื่องการเมืองดี ปากท้องดีแล้วก็มีอนาคตนะครับมีอนาคตของพรรคก้าวไกลในมุมนี้นะครับขอบคุณมากขอบคุณทุกท่าน มีอนาคตของพรรคก้าวไกลในมุมนี้ก็คือ เรา ต้องกระจายอำนาจนะครับคุณธนาธรนะครับด้านหลังผมนี้ คณะก้าวหน้าได้เสนอ ให้ มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับให้มีการกระจายอำนาจข้อเสนอนั้นเรียบง่ายมากและหากใช้สามัญสำนึกนะครับทุกคนบอก ตรงกันว่าต้องกระจายอำนาจแม้แต่พรรค เผด็จการทหารก็บอกนะครับแต่การพูดกับการกระทำมันคนละเรื่องกัน พรรคก้าวไกลเสนอในรอบนั้นก็คือปลดล็อกสามเรื่องก็คือปลดล็อกเรื่อง ผู้ว่าให้เลือกผู้ว่าของเราเองเนาะ เพิ่มเงินให้ท้องถิ่นเพิ่มอำนาจที่มากขึ้นให้ ท้องถิ่นทำได้ทุกอย่างให้มีการเลือกตั้งผู้ว่านะครับแล้วก็ให้มีการตรวจสอบ แต่ปรากฏว่าสสพรรครัฐบาลนะครับไม่สนับสนุนนะครับแม้เราจะได้เสียงสนับสนุนมากนะครับสนับสนุนในสภาล่างสสนะครับแต่ว่าสว สองร้อยห้าสิบคนจำไหมนะครับสวสองร้อยห้าสิบคนที่แต่งตั้งโดยประยุทธ์จันทร์โอชาที่มาเลือกนายเป็นนายกรัฐมนตรีเมื่อปีหกสอง ปฏิเสธข้อเสนอนี้อย่างน่าเสียดาย สนับสนุนเพียงแค่หกเสียงนะครับปากบอกว่าจะกระจายอำนาจแต่การกระทำคนละเรื่องกันนะครับฝากทุกท่านนะครับคุณธนาธรเคยพูดหลายครั้ง เขาอาจจะพูดสวยหรูนะครับดูให้เขาพูดด้วยนะครับแต่ดูที่การกระทำเขาเจตจำนงของเขาเขายกมือสนับสนุนใครเขายกมือสนับสนุนนายทุนหรือไม่ ตอนนั้นคณะก้าวหน้าพลาดไปอย่างน่าเสียดายพรรคก้าวไกล ยืนยันจะทำเรื่องนี้ต่อครับผ่านนโยบายทุกจังหวัดก้าวหน้าที่พูดถึงมีอนาคต เราต้องกระจายอำนาจให้ได้ระเบิดพลังทางเศรษฐกิจครั้งใหญ่เลย พรรคก้าวไกลเสนอให้มีการเลือกตั้งผู้ว่านะครับ พรรคก้าวไกลเสนอให้เลือกผู้ว่าของเราเองนะครับผู้ว่าที่มาจากการแต่งตั้งปัจจุบันนี้อายุเฉลี่ยที่อยู่ในแต่ละจังหวัดเพียงแค่หนึ่งหรือหนึ่งปีครึ่งเท่านั้นเองนะครับบางคนมีความรู้ความสามารถนะครับแต่ว่าทำอะไรไม่ได้มากนัก มาประจำตำแหน่งเลี้ยงต้อนรับสองเดือนเลี้ยงลาจากสองเดือนมาเกษียณที่นี่อายุเฉลี่ยก็หกสิบไปปลายแล้วก็ห้าสิบไปปลายแล้วนะครับ พรรคก้าวไกลจึงเสนอ ให้ยกเลิกราชการส่วนภูมิภาคนะครับ เสนอให้ยกเลิกราชการส่วนภูมิภาคผ่านการทำประชามตินะครับเพราะว่าเรารู้ว่ามันเป็นเรื่องใหญ่นะครับเรารู้ว่ามันเป็นเรื่องใหญ่ควรจะถกเถียงในสภาผู้แทนราษฎรควรจะพูดคุยถึงวงกว้างที่ได้รับผลกระทบ ส่วนข้าราชการที่อยู่ในการ ที่อยู่ในราชการส่วนภูมิภาคนะครับไม่ต้องห่วงท่านไม่ได้ตกงานนะครับเพียงแต่ย้ายการดูแลนะครับจากราชการส่วนภูมิภาคที่ใหญ่โตเทอะทะ ซึ่งแก้ไขปัญหาอะไรไม่ได้เลยอำนาจรัฐซ้อนรัฐมาอยู่ในท้องถิ่น ซึ่งผมจะเล่าให้ฟังต่อไปเดี๋ยวคุณธนาธรอาจจะเสริมเรื่องนี้ด้วย ให้เลือกตั้งผู้ว่าของเราเองเรื่องที่สองนะครับ ให้เพิ่มงบให้ท้องถิ่นตอนนี้งบท้องถิ่นได้เพียง สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากงบประมาณมันถึงเกิดเหตุว่า ประเทศไทยคือกรุงเทพกรุงเทพคือประเทศไทยเพราะงบประมาณไปอยู่ที่นั่นเพราะรถไฟฟ้าหลายสายอยู่ที่นั่นเพราะความเจริญเติบโตอยู่ที่นั่น พรรคก้าวไกลจึงเสนอประเทศหลายประเทศที่พัฒนาแล้วไม่ว่าจะเป็นประเทศญี่ปุ่นประเทศในสแกบ แถบสแกนดิเนเวียนะครับหรือในหลายๆประเทศของเอเชียก็เริ่มกระจายอำนาจแล้วนะครับมีการกระจายอำนาจมาก่อน เพิ่มงบให้ท้องถิ่น เพิ่มเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจะมีเงินเม็ดเงินมหาศาลอย่างอบตเล็กๆใกล้ๆบ้านท่านนะครับท่านทราบไหมอบตมีงบประมาณลงทุนนะครับงบประมาณลงทุนอยู่แค่ สองถึงห้า ล้านบาทเท่านั้นงบอบตเล็กๆนะ แต่หากกระจายอำนาจแล้วท้องถิ่นจะมีเงินเพิ่มขึ้น นะครับ ประมาณจาก สอง ล้านเพิ่มเป็นเกือบ สิบ เท่า ประมาณ ยี่สิบ ล้านบาท จะดูแลทุกสุขพ่อแม่พี่น้องประชาชนได้ ถนนหนทางที่ชำรุดทรุดโทรม น้ำประปาที่ขุ่นข้นในบ้านท่าน สามารถทำให้ดื่มได้ เหมือนดังเช่นที่อาจสามารถที่คณะก้าวหน้าปักธงนายกองค์การบริหารส่วนเทศบาลที่นั่น ถัดมา ถัดมา เลือกตั้งผู้ว่าของเราเองเพิ่มงบให้ท้องถิ่น ต้องเพิ่มอำนาจเลยครับ ตอนนี้นะครับ ตอนนี้มันมีอำนาจซ้อนอำนาจนะครับ ยกตัวอย่าง หากเราจะทำถนนเส้นหนึ่งนะครับ มีทั้งกรมทางหลวง กรมทางหลวงชนบทนะครับ การทางพิเศษ ตอนนี้เราจะเสนอให้อำนาจอยู่กับท้องถิ่น อยู่กับนายกเทศมนตรี อยู่กับผู้ว่าที่มาจากการเลือกตั้ง อยู่กับองค์การบริหารส่วนตำบลเขาจะดูแลทุกสุขพ่อแม่พี่น้องประชาชนได้ เขาจะรับผิดรับชอบกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนได้ เพิ่มอำนาจยกเว้นนะครับ ยกเว้นศาลนะครับ ก็ไม่ควรจะมีศาลอยู่แล้วเนาะในท้องถิ่น ทหารไม่ควรจะมีกองทัพในท้องถิ่น และเงินตราไม่ควรจะมีสกุลเงินของตัวเอง นอกนั้นคุณทำได้หมดครับ ต่อไปนี้นะครับ ต่อไปนี้ พวกเขาที่มาจากการเลือกตั้งนะครับ จะดูแลทุกสุขพ่อแม่พี่น้องประชาชน จะรับผิดรับชอบกับพ่อแม่พี่น้องประชาชน และให้ประชาธิปไตยทำงานครับ หลายคนบอกว่าไปเพิ่มงบให้เขา อบต.บ้านกูเนี่ยซื้อเสียงพันสองพัน ซื้อเสียงทุกนั้นทั้งนั้นอบต.ทุกคนด้วย ไอ้ที่ไม่ไปเลือกตั้งนี่ที่เลือกตั้งค่าเฉลี่ยน้อย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ไปเลือกตั้ง เพราะว่าไม่มีใครเป็นตัวเลือก มันเป็นอย่างนั้นจริงๆใช่ไม่ใช่ครับ ผมก็เป็นอย่างนั้นก่อนหน้าที่จะมีพรรคก้าวไกลพรรคอนาคตใหม่ ผมไปการโนโหวต เพราะว่าเขาไม่สมควรจะได้โหวตจากผม ครั้งนี้นะครับ หากประชาธิปไตยทำงาน ครั้งสองครั้งแรก อาจจะไม่ได้คนที่ชื่นชอบ อาจจะได้คนที่ซื้อเสียงไปเนาะ อาจจะนะ แต่ว่าถ้าพื้นที่ไหนมีประชาธิปไตยเนาะ การซื้อสิทธิ์ซื้อเสียงน้อยลง คนรุ่นใหม่อย่างพวกท่านที่กำลังรณรงค์ให้พรรคก้าวไกลอยู่ตอนนี้ ที่เป็นหัวคะแนนแบบธรรมชาติ คุณพิธาพูดนะ หัวคะแนนแบบธรรมชาติของเราพรรคอนาคตใหม่พรรคก้าวไกลไม่ใช่มีหัวคะแนนนะ เรามีหัวคะแนน หัวคะแนนคนนี้ไม่ต้องจ่ายเงินสักบาทเพื่อมาเลือกเรา หัวคะแนนคนนี้จ่ายเงินให้เราด้วยมาหาเสียงเลือกตั้ง หัวคะแนนคนนี้บอกคนของครอบครัวของเขา บอกเพื่อนของเขา ทุกวงแชทให้มาเลือกก้าวไกล หลายคนอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีหนูเสียดายมากพี่ไม่ได้ไปเลือกตั้ง แม่หนู สิบเจ็ด แต่แม่เลือกให้หนูนะ แม่ก็ต้องเชื่อลูกใช่ไหม เมื่อก่อนนี้เมื่อก่อนนี้นะครับใครเป็นแบบนั้นหลายคนเป็นแบบนั้นพยักหน้าเนาะ
ไปเดินพร้อมกับธนาธร
โอเค โอเคครับตัวนี้ผมอาจจะ ขอมีซีนหน่อยมีซีนหล่อๆเดินกับคุณธนาธรมาเนาะมีซีนได้รับเสียงปรบมือ พบกันนะครับสักครู่นะครับพบกันครับ